สวัสดีครับกลับมาพบกับครูเก่งเจียงจีนะครับนายวรพงษ์พงษ์พิทักษ์ครูใหญ่โรงเรียนภาษาพาเพลินครับวันนี้เรากลับมาทำข้อสอบ HSK 3 part การอ่าน เติมคำลงในช่องว่างให้สมบูรณ์กันนะครับวันนี้เป็นข้อที่ 3 แล้วนะครับโอเคเรามาดูโจทย์ของเรากันเลยนะครับ โจทย์ของเราในวันนี้นะครับ你可以选择นะครับ火车站จุดๆ的宾馆住那儿会更方便นะครับโอเค เหมือนเดิมนะครับสำหรับคนที่อ่านโจทย์ออก รู้ว่ามันแปลว่าอะไรก็คงไม่ค่อยมีปัญหานะครับแต่เทคนิคที่เราฝึกเก่งครูเก่งนำเสนอกันก็เอามาช่วยกับคนที่สมมติว่าข้อนี้อ่านไม่ออกแล้วจะหาคำตอบได้อย่างไรนะครับโอเคหรือสำหรับคนที่ต่อให้อ่านออกจริงๆแล้วเราซื้อคนว่าก็ควรฝึกไว้เนาะปัญหาของคนที่อ่านออกก็คือใช้เวลาอ่านแล้วก็เจอปัญหาว่าบางทีทำไม่ทันนะครับเพราะว่าใช้เวลาอ่านเยอะเกินไปหน่อยนะฮะ โอเคเรามาดูคำศัพท์ของเรากันก่อนเพราะว่าใน part นี้ สิ่งที่จะช่วยเราได้ก็คือเราต้องรู้ว่าคำศัพท์แต่ละคำนั้นเป็นคำประเภทไหนนะครับอยู่ในคำกลุ่มคำประเภทไหน ครับโอเคคำที่1ครับ เอฉีฉือนะครับเป็นคำวิเศษแปลว่าจริงๆแล้วนะครับแสดงว่าสิ่งที่พูดมีสภาพความเป็นจริงซึ่งจะต้องขัดแย้งกันกับประโยคทางด้านหน้านะครับยกตัวอย่างเช่น เห็นมันสวยๆดูหรูดูแพงอย่างนี้จริงๆราคาถูกมากจริงๆแล้วถูกมากอะไรอย่างนี้นะครับ การเมานะครับเป็นคำนามแปลว่าโรคหวัดถ้าเป็นคำกริยาก็เป็นหวัดว่าการเมาแล้วฉันเป็นหวัดแล้วนะครับการเมาเหย้ายาโรคหวัดให้เป็นนามนะครับ ถัดมาข้อ C ฟูจินนะครับเป็นคำนามบอกว่าบริเวณนี้ละแวกนี้บริเวณใกล้เคียงนี้นะครับฟูจินโยตี้เทียจ้านมาแถวๆนี้มีสถานีรถไฟใต้ดินไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับฟูจินก็จะเป็นคำนามนะครับ ถัดมาชูฟุเป็นคำคุณศัพท์แปลว่าสบายทั้งร่างกายและจิตใจนะครับ ถัดมาข้อ E เชิงอินนะครับแปลว่าเสียงเป็นคำนามนะครับแล้วก็ข้อ F ป่านะเป็นคำนามแปลว่าที่จับคันจับถ้าเป็นกริยาแปลว่าจับกุมยึดไม่ให้แยกออกจากกันถ้าเป็นลักษณะนามก็ของที่ใช้มือกำได้หรือจำนวนเท่ากับ1กำมือจะกำได้นะครับ ถ้าเป็นคำบุพบทก็คือใช้ในโครงสร้างของประโยคที่เน้นกรรมเป็นพิเศษเท่ากับหรือมีความใกล้เคียงกับประโยคที่เน้นกรรมพิเศษโดยการเอาคำว่าใช้คำว่าเอาในภาษาไทยนั่นเองนะครับ โอเค คำศัพท์ที่เราใช้ไปแล้วนะครับนะตอนนี้ก็คือมีคำว่าเชิงอินคำว่าป่าคำว่าชูฟุข้างล่าง D E F ใช้ไปหมดแล้วนะจากข้อตัวอย่างและข้อ1ข้อ2นี้เหลืออยู่แค่อีกแค่3ช้อยข้างบน A B C นะทำให้ข้อสอบชุดนี้ของเราง่ายขึ้นอีกเยอะเลยนะครับ โอเคเหมือนเดิมนะครับเทคนิคของเราซื้อก็คือจะมาดูข้างหน้าและข้างหลังวงเล็บนะครับแล้วก็ใช้ไวยากรณ์เข้าไปจับในกรณีที่สมมุติว่า ตรงที่ไม่ใช่สีเหลืองนั้นมันมีคำที่เราไม่รู้แปลไม่ออกอย่างเงี้ยเราก็ต้องใช้เทคนิคเข้ามาช่วยกันแหละนะครับ คราวนี้เราพบว่าข้างหน้าวงเล็บมีคำว่า火车站นะครับสถานีรถไฟนะครับข้างหลังวงเล็บมีคำว่าเตะปินกว่าอานแปลว่า ของโรงแรมหรือว่าที่หรือว่าแปลว่า โรงแรมที่นะครับโรงแรมที่อะไรอะไรอะไรนะครับหรือว่าโรงแรมของอะไรอะไรนะคำว่าเตอะเนี่ยนะครับเป็น คำช่วยทางไวยากรณ์ตัวหนึ่งนะครับมันจะมี3เกลอใช่ไหมเตอะตี้เตะนะครับ เตอะเนี่ยจะใช้คำนามเท่านั้นนะครับเพราะว่ามันใช้เชื่อมระหว่างภาคขยายนามกับคำนาม นะครับภาคขยายนามกับคำนามก็จะแปลเป็นไทยได้เท่ากับคำว่าของและคำว่าที่ ภาคขยายนามก็คืออะไรล่ะก็คือแบบมาขยายบอกบรรยายลักษณะหรือสภาพของนามนั้นๆนะครับตัวอย่างเช่น อ่านในคำว่าที่ด่วนนะเช่นบอกว่าคนที่สวมเสื้อสีเทาใส่แว่นนั่งพูดอยู่ตรงนั้นเห็นไหมบรรยายลักษณะคือครูเก่งอย่างเงี้ยนะครับบรรยายลักษณะของครูเก่งโดยการเอาการสวมเสื้อผ้าเอา accessory ที่สวมอยู่บนร่างกายมาอธิบายอย่างนี้นะคนที่สวมเสื้อสีเทาใส่แว่นตาสีดำ ที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย เห็นไหมฮะก็จะใช้คำว่าที่นะครับที่นะ คนที่อย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ครับการแสดงว่าของเป็นการขยายนามลักษณะหนึ่งเหมือนยกตัวอย่างเช่นเรามีวันนี้มีวันพ่อแห่งชาติสมมติวันพ่อแห่งชาติก็ที่โรงเรียนก็เชิญคุณพ่อของนักเรียนทุกคนเลยมาในห้องประชุมเพื่อจะให้เด็กๆได้ทำพิธีไหว้คุณพ่ออะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะมี สมมติว่ามีนักเรียนดีเด่นขึ้นมาอยู่คนนึงโรงเรียนต้องการจะชมเชยก็บอกว่าขอเชิญคุณพ่อของถ้าเราบอกขอเชิญคุณพ่อเนี่ยไม่พูดคำว่าของใครคุณพ่อทุกคนจะเดินขึ้นเวทีถูกต้องไหมฮะเพราะนั้นเราต้องทำการขยายความหมายให้ชัดเจนขึ้นว่าเราจะเชิญใครมานะฮะมันก็เมื่อกี้เป็นการบรรยายสภาพลักษณะของคนก็เป็นเพราะว่าขอเชิญคุณพ่อของนายเก่งนะขึ้นมาบนเวทีหน่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีแค่คุณพ่อของนายเก่งคนเดียวที่เดินขึ้นบนเวทีไปนะครับแบบนี้เพราะฉะนั้นของและที่เป็นลักษณะของการ <coughs> ขยายคำนามนะครับ เพราะฉะนั้นเตอปินกวางก็รวมกันก็จะแปลว่าโรงแรมที่นะครับหรือว่าโรงแรมของอะไรนะครับ อันนี้พอเราเอาข้างหน้าข้างหลังวงเล็บนะหัวเชอจ้านเตอปินกวานมารวมกันแล้วเราแปลก็จะแปลว่าโรงแรมที่จุดๆสถานีรถไฟ เห็นแค่นี้หลายคนเดาได้แล้วเพราะว่าเมื่อกี้ก่อนหน้าเราแปลคำศัพท์กันมาหมดแล้วถูกไหมโรงแรมที่จุดๆสถานีรถไฟก็น่าจะเป็นเพราะตอนนี้ช้อยเหลือ3อัน ใช่ไหม คงโรงแรมกับสถานีรถไฟคงไม่เกี่ยวกับคำว่าเป็นหวัดคงไม่เกี่ยวกับคำว่าอะไรไม่มีการขัดแย้งเพราะนี่อยู่ในประโยคหน้าด้วยไม่ได้อยู่ประโยคหลังข้อนี้จริงๆแล้วตัดชีสื่อทิ้งได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับเพราะชีสื่อจะอยู่ในประโยคข้างหลังประโยคอนุประโยคนะครับ เพราะฉะนั้นและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าสิ่งที่วางไว้ข้างหน้าเตอะได้เนี่ยนะครับต้องมีลักษณะเป็น ส่วนที่มาขยายคำนามเพราะนั้นวิเศษจะไม่ขยายคำนามอยู่แล้วเพราะนั้นข้อ A เนี่ยตัดทิ้งได้ตั้งแต่แรกเลยนะครับนะ เตอะเนี่ยสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเตอะได้ต้องเป็นภาคขยายนามเท่านั้นอันนี้เป็นเทคนิคนะจำเอาไว้ถ้าเราเห็นเตอะตรงนี้เมื่อไหร่เนี่ยนะครับแสดงว่าสิ่งที่อยู่หน้าเตอะเป็นคำนามเท่านั้นและสิ่งที่อยู่หลังโทษทีสิ่งที่อยู่หน้าเตอะต้องเป็นภาคขยายนามเท่านั้นและสิ่งที่อยู่ข้างหลังมันก็มีคำนามเท่านั้นด้วยถ้าเราไปเจอวงเล็บอยู่หลังเตอะนี่ยิ่งง่ายก็ไปใหญ่เป็นคำนามเท่านั้นใช่ไหม ซึ่งเท่ากับว่า เราสามารถจัดตัดพวกคำวิเศษพวกคำบุพบทอะไรออกไปทิ้งไปได้เลยนะครับแล้วยิ่งมาประกอบกับตอนนี้ช้อยของเราเหลืออยู่แค่ A B C นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็เหลือ B กับ C ให้เราเลือกใช่ไหมโอกาสถูกเป็น 50-50 แหละ อาศัยความสามารถในการ แปลนิดหนึ่งก็คือ感冒คงไม่เกี่ยวกับสถานีรถไฟเนาะก็คำตอบเป็นข้อ C อย่างแน่นอนก็คือฟูจินใกล้ๆสถานีรถไฟเห็นไหมโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟดูเข้าท่าด้วยและก็เป็นคำตอบที่ถูกด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นข้อนี้เราตอบข้อ C ครับ เรามาดูประโยคเต็มของเรากันนะครับ你可以选择火车站附近的宾馆住那儿会更方便นะครับ你คุณ可以สามารถ选择เลือกนะเธอสามารถเลือกอะไร火车站附近的宾馆เวลาเราเจอแบบนี้ก็ต้องแปลหลังมาหน้านะครับก็เจอเตอตัวนี้เทคนิคในการแปลหลังมาหน้านะครับโรงแรม宾馆โรงแรมเตอที่ นะครับ 附近ใกล้ๆใกล้ๆอะไร火车站ใกล้ๆสถานีรถไฟ แบบนี้นะครับเธอสามารถเลือกโรงแรมที่อยู่ใกล้ๆสถานีรถไฟได้นะ 住那儿住พักอาศัยหน้าที่นั่นพักอาศัยที่นั่นก็คือพักที่โรงแรมนั้น会บอกความเป็นไปได้ก็คือจะนั่นเองนะครับ更方便สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ เอาตรงนี้พิมพ์ผิดนิดนึงยิ่งจึ้น <laughs> ต้องขออภัยด้วยนะครับยิ่งขึ้นนะครับจะสะดวกยิ่งขึ้นโอเคสำหรับข้อ3นะก็ใช้เทคนิคที่เราสื่อว่านะครับหน้า ข้างหลังเตอะตัวนี้จะต้องเป็นนามเท่านั้นและข้างหน้ามันก็จะต้องเป็นส่วนขยายนามเพราะฉะนั้นเราตัดพวกบุพบทพวกวิเศษทิ้งได้นะครับ ก็จะช่วยทำให้เรานั้น หาคำตอบได้ไวขึ้นนะครับแล้วก็มีโอกาสถูกมากขึ้นด้วยนะครับเพราะเราจะไปตัดข้ออื่นทิ้งได้นะครับโอเคสำหรับข้อ3ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเหมือนเดิมนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ครูเก่งด้วยนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เพื่อที่จะให้การติดตามของเรานั้นไม่ขาดไม่สะดุดนะครับถ้าเห็นว่าคลิปดีและยังอยากจะติดตามมาต่อก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ3ช่องทางที่จะติดตามครูเก่งได้คือ1 Facebook Fanpage ของโรงเรียนภาษาพาเพลินหรือของครูเก่งจีนะครับเราจะอัพขึ้นทั้ง2ที่นี้นะ2ใน YouTube Channel ของครูเก่งจริงๆและโรงเรียนภาษาพาเพลินเราซื้อก็จะอัพขึ้น2ช่องนี้เหมือนกันนะอันที่3ก็คือทาง IG นะครับแต่ IG ก็จะขึ้นของครูเก่งจริงๆนะครับโอเค เนื้อหา ข้อสอบนะข้อ3ก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับกลับมาเจอกับข้อ4ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ